Good morning เช้าของประเทศนิวซีแลนด์ค่ะ ตอนนี้เป็นเวลา6โมง40นะคะ เราจะออกไปขายที่ church นะคะ วันนี้เป็นวันอังคารนะคะ เราจะขายที่ church ในวันอังคารแล้วก็วันพฤหัสนะคะ ส่วนวันอาทิตย์จะเป็นของ Sunday Market นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ที่จอดรถเป็นยังไง ล้อหมุนออกจากบ้านแล้วจ้า ตอนนี้6โมง50นะคะ วันนี้ 10 องศานะคะ วันนี้มีฝนตกช่วงเช้านะคะ นิดหน่อยแล้วก็อาจจะตกทั้งวันนะคะวันนี้ ถึง church แล้วนะคะ นี่ก็คือที่จอดรถของเรานะคะในวันนี้ถึงประมาณ7โมง8นาทีค่ะ วันนี้มีตัวเล็กมาด้วยนะคะ พี่นี say hello หน่อย
Hello.
เนี่ย
Hey, you with me world.
อ้าวซะงั้น เราไปถอยรถกันดีกว่าค่ะ การถอยรถคาราแวนนะคะ มีกล้องหลังของรถเนี่ยจะดีมากเลยนะคะ เราสามารถที่จะเช็คได้ว่าเบรกรถเราถอดออกหรือยัง เวลาลากจูงนะคะ ก็คือง่ายสำหรับการดูค่ะ แล้วเราก็พักเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็นายก็กำลังจะเอารถมาจอดไว้ข้างหลังนะคะ ที่พักเราวันนี้อากาศดีมากนะคะ ถึงจะฟ้าครึ้มหน่อยแต่เสียงนกร้องเนี่ยไพเราะมากเลยนะคะ ไม่ได้ใส่เอฟเฟกต์เสียงนกนะคะ ฟังกันดีๆค่ะ ด้านนี้เราก็จะไว้ให้ลูกค้าจอดนะคะ แล้วก็จะมีโรงเรียนเด็กนะคะ อยู่ข้างในนั้นเนาะ ก็เราก็จะเหลือที่ไว้ให้เขาจอดฝั่งนู้นนิดนึงนะคะ แล้วก็ฝั่งนู้นก็จะมี park อยู่ตรงนู้นให้จอดอีกนะคะ ก็ไม่มีปัญหากับการจอดเท่าไหร่ค่ะในวันนี้
ออกอะไรลูกออกมาที่ล่ะป๊าป๊ามามีทำงานอยู่
Yes.
อะไรลูกฮะ
Hello.
Hi. Can I get one hot dog and one chips, please?
One hot dog and one chip, please.
No more chips?
หลานสาวตัวแสบก็มาช่วยด้วยนะคะ วันนี้พอดีว่า school holiday นางมารับ job พิเศษค่ะ
Sweet, thank you.
Hello.
Can I just get one hot dog and one hot chips as well?
One hot dog and one hot chip.
ของโรงเรียนเรา ticket ต่อแล้ว
ต้องใส่ถุงให้แกไหมไม่ไหมต้องใส่ถุงที่ให้แกไหม
ก็เผื่อเขามาขุดเจอหน้าเก่าๆหน่อย
ครับต่อไปยูจะศัลยกรรมเหรอ
ก็อาจจะแต่เขาจะ
เอาแปลว่าสวยเพราะว่า
ไม่แต่ว่าเดี๋ยวเขารู้ว่าหนูเป็นคนยังไง
เขาก็ต้องรู้อยู่แล้วลูกเพราะว่าทุกคลิปนะก็เอาลูกลงมาแบบเด็ดๆลง ตอนที่ลูกหนูไม่ดีอ่ะ
โอ้ยหนูเป็นคนที่น่ารัก
ใช่รอบที่แล้วที่นะไอ้ที่ลูกยกนิ้วให้นะนะก็เอาลง
โอ้ยแต่ในช่องนั้นเดี๋ยวก็ถูกแบนหรอกจำกัดความเร็วผ่านป้ายไปเหตุ
Thank you. You need any bag? Are you alright? All good. Thank you.
คุณจะสามารถขนส่งผู้โดยสารได้เมื่อใด
แม่
Hello.
Hey, can I just get a one hot dog, please? And one of these black currant drinks.
ได้อะ
Yeah. Anything else?
Ah, that's fine.
Can we go on?
Well, I
Thank you.
Thank you.
ให้ตักใส่ในตักใส่กระมังบอก
Next please, hello. Anything else?
Thank you.
Yeah, what would you like?
$16, please.
Pad Thai.
Giving a bit of
The pork egg noodles and sweet sour pork.
So, okay. Would you like sweet sour sauce on your pork?
And then also a barbecue
ข้าวหมูไหมลูก
เอาค่ะ
Awesome stuff. Have a good day.
Thank you. You too.
I'm glad it's not raining. So.
I hope so, yeah.
What's in the pork
Barbecue pork.
I'll get two.
Yeah, sure, yeah. What me long, honey? Nearly finished. ใกล้แล้วลูกใกล้แล้ว
This
เอาอะไรอีกไหม
Yeah, anything else?
I'll grab a medium as well, please.
Yeah, what would you like, a medium?
Can I get some fried rice on the bottom and then either of the chicken, either of the egg noodles?
Yeah, on the top.
Yeah,
On the right.
Thank you.
Oh, we have here, we have this, we have a chip
Oh, yeah.
Yeah,
It's gonna work. Oh, yes.
Thank you.
Thanks.
Oh.
เหลือแค่หมูใช่ปะ
Not much.
แล้วก็ซอส on the barbecue.
ซอสอะไร
On sauce.
Okay, you want sauce on the noodle and pork, right?
Yes, please.
Okay, sure.
B, B. Amy, look at me. I got a fun.
Woohoo!
Amy.
Anything else?
Garlic
And one garlic chip.
We have the
Barbecue pork one?
No. No. B.
เต็งมาเชอร์เขาไปไหนวะ
No.
โอเค
No. B.
Garlic, yeah.
Yeah.
A B.
$5.
Woo. Woo.
I'm gonna get the rice too.
Easy. I win already.
You won.
Already.
Thank you.
Woohoo! Papa, I win already. Oh, look at it.
วันนี้ลูกค้าก็ไม่ได้ยุ่งเท่าไหร่นะคะ เราก็เลยมีเวลาเล่นกันนะคะ ช่วงหนึ่งลูกค้าไม่มา เราก็เลยเล่นแข่งรถกันนะคะ ตอนนี้มีลูกชายกับเรานะคะ เล่นก่อนแล้วก็พี่เอมมี่นะคะ ก็เสิร์ฟลูกค้าไปนะคะ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเราถึงจะได้ไปช่วยนะจ๊ะ ขอแข่งรถแป๊บ
Open your mouth. What's it? Mom. Mom.
Thank you. Hi, how are you?
17, 18, 19, 10, 11, 12, 14,
ทำไมน้ำไม่กลับมาแล้ว
15, 16,
ทำไมน้ำกลับมา
17, 18, 19, 20. Because I'm waiting this time.
Just small, right? Yes, please. And one water? ก็แบบนี้อยู่แล้วลูก
แล้วทำยังไงถึงทำได้ อย่างนั้น
คุณ
ชอบแล้วครับ
ถึงเวลา clean up time แล้วนะคะ ถึงเวลากลับบ้านแล้วก็เตรียมตัวนะคะ ล้างของนะคะ ปิดไฟปิดประตูเรียบร้อย คือปิดหนีลูกค้าเลยนะจ๊ะวันนี้ คือถึงเวลาบ่ายโมงก็คือบ่ายโมงเราก็ปิดเลยนะจ๊ะ ไม่รอว่าแม้ว่าลูกค้ามาที่หลังหรือว่า มาตอนเราปิดประตูแล้วเราก็ต้องบอกลูกค้าเลยนะคะว่าเราปิดแล้วนะคะ เพราะว่าถ้าเราปิดแล้วคืออาหารมันก็จะเริ่ม cool down นะคะ ก็คือเริ่มจะเย็นนะคะ เราก็ไม่สามารถที่จะขายให้ลูกค้าได้ เราต้องเอาทิ้งถังขยะนะคะ
ก็เหลืออยู่นะไง ก็หามาหาที่ร้านนะ
น้ำเยอะ เอ็งมันยังของน้ำหมด
เขาลงได้จริงเหรอเนี่ย
ใช่นะ
ค่ะบรรยากาศตอนเราเก็บร้านก็ประมาณนี้นะคะ ก็ทำความสะอาดตรงเตาทอดนะคะ ก็ตรงพื้นหน่อยนิดหน่อยนะคะ คือตอนตรงพื้นนี่เราจะถูพื้นและกวาดพื้นตอนที่เราไปถึงบ้านแล้วนะคะ เพราะว่าตอนทำความสะอาดเราจะใช้ทำความสะอาดข้างบนทั้งหมดก่อนนะคะ เวลาไปถึงบ้านเราเก็บของลงทั้งหมดแล้วเราค่อยเคลียร์พื้นครั้งเดียวนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ ตอนนี้เรากลับถึงบ้านแล้วนะคะ กำลังจะเก็บของลงค่ะ เสร็จสิ้นภารกิจในวันนี้นะคะ
วันนี้มันโดนอะไรวะ
ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจคลิปหลายๆคลิปที่ผ่านมานะคะ ขอบคุณมากค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ บ๊ายบาย